สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้บ่าวป้อมมีตัวอย่างพระบูชา สิบสอง นิ้วรุ่นแรก รุ่นมหาเศรษฐีมีทรัพย์ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณมาให้ชมกัน นี่เป็นตัวอย่างยังไม่ได้ให้เข้าพิธีปลุกเสกบ่าวป้อมไปขอยืมที่วัดมา องค์ในมือบ่าวป้อมเป็นรายการที่สองเป็นเนื้อชนวนเนื้อมหาชนวนมวลสาร ไม้เท้าทองใต้ฐานจะอุดเบี้ยแก้เกศาจีวร องค์นี้สร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น อันนี้ไปยืมมายังไม่ได้อุดนะครับยังไม่ได้อุด ให้ดูด้านหน้าจะเขียนคำว่า หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ ด้านหลังเป็นคำว่าวัดป่าอิสระธรรมแล้วก็มีหมายเลขกำกับ ไม้เท้าถอดได้นะครับไม้เท้าทองเหลือง นี่เป็นรายการที่สอง องค์นี้เป็นรายการที่สามของพระบูชายืนสิบสองนิ้วนะครับ อ่าเป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงา ใต้ฐาน อุด ออกรายการที่สามนะครับใต้ฐานอุดตะกรุดจีวรตะกรุดลูกปืนเกศาคำหมาก สวยมาก หลายท่านถามว่าองค์นี้เป็นสนิมไหมบ่าวป้อมบอกเลยว่าทองเหลืองเนี่ยอยู่ที่การดูแลรักษาสามารถนำไปขัดกับน้ำยาขัดเงา ทองเหลืองได้อ่า ใต้ฐานองค์นี้ยังไม่ได้อุดอะไร ด้านหน้าก็มีคำว่าหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ ส่วนด้านหลังก็วัดป่าอิสระธรรมหมายเลขกำกับไม้เท้านะครับถอดได้นะครับเป็นไม้เท้าทอง ไม้เท้าทองรูปพญานาค ให้ดูก่อน ส่วนรายการที่สี่อ่าในมือบ่าวป้อมนี่เป็นรายการที่สี่เป็นเนื้อ มหาชนวน โอ้ขออภัยครับพูดผิดเป็นเนื้อทองเหลืองครับลมดำเนื้อทองเหลืองลมดำองค์นี้ ก็ไม้เท้าก็เป็นลมดำด้วยด้านหน้าก็มีคำว่าหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณราคารุ่นแรก ราคาด้านหลังวัดป่าอิสระธรรมนะครับเลขกำกับนะครับนี่ตัวอย่าง องค์นี้จะเห็นนะครับจะเห็นชัด องค์ทองเหลืองอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่เนื่องจากว่าตัวหนังสือก็สีทองเหลืองด้วยนะครับรายการที่สี่จะอุดตะกรุดลูกปืนเกศาคำหมาก งานตะกรุดจีวร งานรายการที่สี่ซึ่งในรุ่นนี้พระบูชาในรุ่นนี้จัดสร้างเพียงรายการละเก้าสิบเก้าองค์ หลายคนจะสงสัยเอ๊ะบ่าวป้อมแล้วรายการที่หนึ่งคืออะไรรายการที่หนึ่งก็เป็นพระบูชายืนแต่เป็นเนื้อชนวนมวลสารไม้เท้า พญานาค นะครับไม้เท้าทองนะครับพญานาคเงินทองใต้ฐานอุดเบี้ยแก้ตะกรุดลูกปืนเกศาจีวร เททองนำเลิกที่วัดวันที่สิบสาม มีนาคมซึ่งยอดเต็มไปแล้ว แต่บ่าวป้อมก็ยังมียอดรายการที่สองที่สามที่สี่อยู่รายการที่สองนะครับเนื้อชนวนมวลสารไม้เท้าทองบูชาเพียงแค่ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายการที่สามทองเหลืองขัดเงากับรายการที่สี่ทองเหลืองรมดำบูชาเพียงแค่องค์ละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่ อย่างละเก้าสิบเก้าองค์ ถือว่าไม่เยอะนะครับ นอกจากรุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้ก็ยังมีใน รุ่นของเบี้ยแก้รุ่นสาม นะครับมาด้วยและก็มีตะกรุดสารพัดดีซึ่ง ตะกรุดสารพัดดีบ่าวป้อมได้ลงคลิป YouTube ไปแล้วว่ามีมวลสารอะไรบ้าง นะครับทุกท่านสามารถไปเปิดย้อนหลังดูได้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจบูชาสนใจจองนะครับทักหาบ่าวป้อมได้ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ